บ้านหลังริม เนื้อที่ข้างหน้าก็ กว้างพอมีเหลือ ข้างหลังก็กว้างนะ อันนี้ห้องรับแขก อันนี้ห้องครัว ห้องครัว ห้องครัว อันนี้ห้องนอน ห้องนอนสามห้อง
เนี่ยห้องนอนเนี่ยถ้าเกิดมีห้องนอนห้องเนี่ยเย็นสบายเลยเปิดแบบ
ห้องที่หนึ่ง เออ
รับเปิดเต็ม
นี่ห้องที่สอง บ้านหลังริมติดรั้วโครงการ ห้องน้ำ อันนี้ห้องนอน หน้าบ้าน ห้องนอนหน้าบ้านก็จะมีโซนแต่งตัวมี walk in closet ให้นิดนึง แล้วก็ห้องน้ำในตัว สามห้องนอน ด้านข้างบ้านยังมีที่เหลืออีก หลังบ้านกว้างมาก หลังบ้านติดรั้วโครงการกว้างกว้าง ถ้ากู้ผ่านก็ดีแหละ บ้านหลังสุดท้าย ด้านหลัง กว้างมาก ลมเย็นมาก บ้านหลังสุดท้ายของโครงการ ข้างหลังนั่งปาร์ตี้ ปิ้งย่างได้สบาย ต้องทำหลังคายาว บ้านยังไม่เสร็จ นี่ข้างบ้าน ยาวมาก กว้างดี นี่รั้วรั้วของโครงการ หลังสุดท้ายของโครงการ นี่ด้านข้างอีกด้านหนึ่ง ยาวนู่น บ้านยาวๆเนาะพี่เนาะ เนื้อที่ยาวๆเนี่ยดูดิ จากนี่มานี่ทำอะไรได้อีกเยอะเลยวางของทำห้องเก็บของด้านข้างได้เลยนะเนี่ย เนาะ นี่เดินออกไปข้างหน้า
แล้วเดี๋ยวเราต่อหลังคาออกมาให้มันสุดนี่นะ
ใช่ต้องต่อหลังคาใหม่หน่อยมันร้อน ต่อหลังคาให้ชิดกำแพง เฮ้ย นี่เป็นรูเพราะอะไรวะ
เรียบร้อย
นี่รูห้องน้ำตรงนี้ติดตัวดูดอากาศ ไม่ให้เหม็นเข้าไปข้างใน ต้องติดแน่นอน เนี่ยด้านข้างหน้าบ้าน ด้านข้าง
ไม่ต้องดูดไอ้เนี่ยทำเป็นเป็นเป็นหน้าต่างก็
ขวา ด้านข้างขวา อันนี้หน้าบ้านจอดรถได้สี่คัน ตรงเนี้ยจอดรถได้สี่คัน แล้วก็มีสวนหย่อมตรงหญ้าหน้าบ้านเหลืออีก พี่หนึ่งถ้าได้ว่าจะทำออฟฟิศเล็กๆ เอาไว้รับลูกค้าขายออนไลน์
ออฟฟิศเนี่ยไว้ฝั่งนี้ก็ได้นี่